ทีมชาติไทยกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ฟุตบอลยุคใหม่ เมื่อการเก็บคะแนนฟีฟ่าต่อเนื่อง การปรับโครงสร้างทีมและผลงานในเวทีเอเชียเริ่มแสดงผลชัดเจน จนทำให้ไทยก้าวขึ้นมาใกล้เคียงกันอยู่ในโถ 2 ขององค์การคัดเลือกฟุตบอลโลก 2030 อย่างที่ไม่เคยใกล้ขนาดนี้มาก่อน ความฝันที่ดูเหมือนไกลกลับเริ่มจับต้องได้จนทั้งแฟนบอลและผู้เชี่ยวชาญต่างยอมรับว่า นี่คือ ยุคแห่งความหวังครั้งใหม่ของวงการลูกหนังไทย การได้อยู่ในโถที่สูงขึ้นไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของศักดิ์ศรี แต่ยังหมายถึงโอกาสเข้ารอบลึก เส้นทางที่ง่ายขึ้น และความเป็นไปได้ที่จะได้ไปฟุตบอลโลกเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด โดยเฉพาะเมื่อสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย AFC ปรับรูปแบบการแข่งขันใหม่ทำให้ชาติสมาชิกมีช่องทางมากขึ้นในการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย พร้อมกันนี้อีกหนึ่งประเด็นใหญ่คือ 20 ชาติที่การันตีผ่านเข้ารอบชิงแชมป์เอเชีย AFC Asian Cup ซึ่งไทยเองก็อยู่ในกลุ่มชาติที่มีโอกาสสูงเช่นกันจากผลงานที่คงเส้นคงวา และความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นทั้งเชิงแท็กติกและทรัพยากรนักเตะ วันนี้เราจะพาไปวิเคราะห์แบบเจาะลึกทุกมุม ตั้งแต่เหตุผลที่ทำให้ไทยได้ลุ้นโถ 2 ผลดีที่จะเกิดขึ้น คู่แข่งที่ต้องระวัง และสัญญาณบวกที่ทำให้ไทยอยู่ใน 20 ชาติหัวแถวของเอเชียในเวลานี้ ขีดขีดขีด ทีมชาติไทยในยุคนี้ไม่ใช่ทีมที่มีแต่ศักดิ์ศรี และชื่อเสียงเก่าๆ อีกต่อไปแต่เป็นทีมที่เริ่มพัฒนาความคงเส้นคงวาแบบที่ทุกชาติในอาเซียนต้องยอมรับ ผลงานในระดับเอเชียเริ่มชัดเจนมากขึ้น ทั้งในเกมอุ่นเครื่องและทัวร์นาเมนต์อย่างคัดบอลโลกและเอเชียนคัพ ไทยสามารถเอาชนะทีมอันดับสูงกว่า หรืออย่างน้อยทำเกมได้สูสีจนได้คะแนนฟีฟ่าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ หนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญคือการพัฒนาด้านสภาพร่างกายและความเข้าใจเกมแบบใหม่ ทีมไทยไม่ใช่ทีมที่วิ่งแผ่วปลายอีกแล้ว แต่สามารถเล่นในจังหวะสูงตลอด 90 นาทีด้วยระบบที่มีความยืดหยุ่นกว่าเดิม เช่นการเปลี่ยนจากเกมครองบอลแบบเดิม มาเป็นการเข้ากดดันเร็วและสวนกลับที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนโครงสร้างนักเตะเองก็แข็งแกร่ง ไทยมีนักเตะทั้งรุ่นใหม่และรุ่นกลางที่กำลังพีคเต็มที่ เช่นนักเตะที่เล่นในเจลีก เคลีก หรือลีกยุโรปบางส่วนทำให้ทีมมีมิติและคุณภาพสูงขึ้นอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นกองกลางที่เชื่อมเกมได้ดีขึ้น ปราการหลังที่มีความสูงและความเร็ว หรือแนวรุกที่คมและมีความสร้างสรรค์มากขึ้น ขีดขีดขีด การได้อยู่ในโถ 2 คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญอย่างมหาศาล เพราะหมายความว่าไทยจะไม่ต้องเจอทีมระดับ ยักษ์ใหญ่ของเอเชีย ตั้งแต่รอบแรกเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้อิหร่านซาอุดิอาระเบียออสเตรเลียหรือกาตาร์ซึ่งเป็นทีมที่มีศักยภาพสูงกว่าแบบชัดเจน หากอยู่ในโถ 2 ไทยจะได้เจอกับทีมที่มีแรงกิ้งใกล้เคียงหรืออ่อนกว่า ซึ่งส่งผลให้โอกาสเก็บแต้มเพิ่มขึ้นทั้งในบ้านและนอกบ้านสูงมาก นอกจากนี้ยัง เพิ่มโอกาสเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้าย เพิ่มคะแนนฟีฟ่าอย่างต่อเนื่อง ทำให้การเข้ารอบฟุตบอลโลกเป็นไปได้จริงครั้งแรก เพิ่มความเชื่อมั่นทั้งต่อนักเตะและแฟนบอล ช่วยดึงดูดนักเตะลูกครึ่งคุณภาพสูงให้เลือกรับใช้ทีมชาติไทยมากขึ้น ทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนโฉมวงการฟุตบอลไทยแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน หลายชาติในเอเชียเริ่มการันตีการเข้ารอบเอเชียนคัพแล้วจากผลงานที่ดีในการคัดบอลโลก เช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ซาอุดิอาระเบีย อิหร่านกาตาร์อุซเบกิสถาน ออสเตรเลีย จอร์แดน อิรัก และอื่นๆ รวมแล้วประมาณ 20 ชาติ ไทยจัดอยู่ในกลุ่มชาติที่มีโอกาสสูงอย่างยิ่งเพราะ ฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวา แท็กติกที่พัฒนา ความสามารถในการเล่นเกมใหญ่ การเก็บแต้มต่อเนื่องจากคู่แข่งในระดับใกล้เคียง เมื่อดูจากสถานการณ์ปัจจุบันไทย เกือบจะยืนอยู่ในสนามเอเชียนคัพแบบอัตโนมัติ เหลือเพียงการปิดงานในแมตช์สำคัญเท่านั้น หากมองคู่แข่งที่ไทยต้องระวังในเส้นทางนี้ จะเป็นชาติที่แรงกิ้งใกล้เคียง เช่น บาเรน ซีเรีย จีน เวียดนาม จอร์เจียตะวันออก คูเวต โดยเฉพาะเวียดนามที่แม้จะฟอร์มตกลง แต่ยังคงเป็นคู่แข่งที่ไม่สามารถประมาทได้ เพราะมีระบบเกมรับที่เหนียวแน่นและการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่ง แต่สิ่งที่ต้องจับตามองมากกว่าคือ ชาติหน้าใหม่ที่พัฒนาขึ้นเร็วมาก เช่นทาจิกิสถาน คีร์กิสถาน หรืออินเดียซึ่งสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้ทุกเมื่อ ไทยต้องรักษาความสม่ำเสมอเพื่อไม่ให้คะแนนหายไปในเกมที่ควรชนะ ไทยในวันนี้มีสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนนั่นคือ ความหลากหลายของผู้เล่น เรามีกองหน้าที่คมและเร็วกองกลางที่เล่นบอลฉลาด และกองหลังที่สูงใหญ่กว่าในอดีต ทำให้แท็กติกสามารถเลือกใช้ได้หลายแบบ เช่น เกมรุกเร็วแบบ transition ครองบอลบีบพื้นที่ เข้ากดดันสูง เกมสวนกลับลึก ผู้เล่นลูกครึ่งจำนวนมากยังเพิ่มคุณภาพในระดับสากล เช่นความแข็งแรงทางร่างกายความเร็วและความเข้าใจเกมสมัยใหม่ ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้ไทยสามารถต่อกรกับทีมระดับเอเชียกลางหรือเอเชียตะวันตกได้ดีขึ้นมาก ในเส้นทางสู่ฟุตบอลโลก 2030 ไทยมีลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ เพราะตอนนี้ทุกปัจจัยกำลังเข้าทางในแบบที่แฟนบอลไม่เคยเห็นมาก่อน ทั้งโครงสร้างทีมคุณภาพนักเตะคะแนนฟีฟ่าและระบบการแข่งขันที่เปิดกว้างมากกว่ายุคก่อน หากไทยสามารถรักษาฟอร์มไว้ในปี 2027-2029 การเข้าร่วมฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย จะไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้จริงอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงวงการกีฬาของไทยทั้งระบบ ทีมชาติไทยกำลังยืนอยู่บนเส้นแบ่งสำคัญของประวัติศาสตร์ ที่ไม่ได้มีแค่ความหวังแต่มีเหตุผลรองรับทุกด้าน เพราะวันนี้ไทยไม่ใช่ทีมที่มองอนาคตผ่านความฝัน แต่กำลังมองอนาคตผ่านความเป็นจริงและศักยภาพที่จับต้องได้แล้ว